ในช่วงเวลาตั้งครรภ์เต้านมจะเปลี่ยนแปลงอย่างมาก ซึ่งตรงนี้จะทำให้เกิดปัญหา 2 อย่าง 1. สูญเสียเนินอก 2. บางรายอาจจะถึงขั้นเต้านมหย่อนคล้อยได้ สวัสดีค่ะ หมอปอน แพทย์หญิงดวงกมล จิระนคร ศัลยแพทย์ตกแต่งประจำโรงพยาบาลยันฮีค่ะ การผ่าตัดบริเวณเต้านมมีหลากหลายนะคะ ตั้งแต่การเสริมเต้านม การยกกระชับ การลดขนาดหน้าอก การตกแต่งบริเวณหัวนมให้เล็กลง แก้ไขหัวนมบอด รวมไปจนถึงการตกแต่งบริเวณปานนม ซึ่งในปัจจุบันคนไข้ที่มารับบริการส่วนใหญ่ แนวโน้มก็จะเป็นไปในทางทำเพื่อให้ตัวเองมีความสุขค่ะ ทำให้ตัวเองมั่นใจ แต่งตัวแล้วมีความสุขกับชีวิต ก็เป็นการให้คุณค่ากับชีวิตตัวเอง ซึ่งก็ถือว่าน่าชื่นชมมากเลยค่ะ ในช่วงเวลาตั้งครรภ์เต้านมจะเปลี่ยนแปลงอย่างมาก โดยจะขยายตัวอย่างรวดเร็ว แล้วก็จะหดตัวลงหลังจากที่สร้างน้ำนมหมดไปแล้ว ซึ่งตรงนี้จะทำให้เกิดปัญหา 2 อย่างก็คือ 1. สูญเสียเนินอก แล้วก็ 2 บางรายอาจจะถึงขั้นเต้านมหย่อนคล้อยได้ การเสริมเต้านมด้วยซิลิโคนจะมาช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ได้นะคะ โดยการใช้เทคนิคการผ่าตัด แล้วก็ซิลิโคนแต่ละชนิดเนี่ยจะแตกต่างกันในคนไข้แต่ละราย เนื่องจากว่าเราจะต้องใส่ใจในการเลือกให้ผลลัพธ์ออกมาดูเป็นธรรมชาติที่สุด แล้วนอกจากนี้ก็ยังจะป้องกันการเกิดภาวะไม่พึงประสงค์ เช่น หัวนมชา นมเป็น2ลอนด้านล่าง หรือว่าการคลำได้ขอบซิลิโคนค่ะ โดยผู้ที่มารับบริการที่โรงพยาบาลยันฮีจะได้รับการตรวจวิเคราะห์ถึงปัญหาอย่างละเอียดในแต่ละราย มีการเลือกไซส์ที่เหมาะสมกับรูปร่างของคนไข้ แล้วก็ทั้งนี้เพื่อให้เป็นไปตามความต้องการของคนไข้อย่างแท้จริง เราจะมีการให้ลองซิลิโคนซึ่งเป็นของจริงกับตัวคนไข้จริงๆค่ะ ก่อนผ่าตัดจะมีการตรวจและประเมินความพร้อมในการดมยาสลบ โดยทีมวิสัญญีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญค่ะ เราจะทำการผ่าตัดในห้องผ่าตัดแรงดันลบ แล้วก็ใช้เครื่องมือที่สะอาดปลอดภัยได้มาตรฐานทันสมัยนะคะ ซึ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของความสำเร็จ เนื่องจากว่ามันก็จะป้องกันเรื่องของการเกิดภาวะแทรกซ้อน เช่นเลือดออกและการติดเชื้อได้ หลังผ่าตัดจะมีทีมแพทย์และพยาบาลคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ที่โรงพยาบาลยันฮีเรามีโปรแกรมระงับปวด ซึ่งจะทำให้คนไข้ไม่รู้สึกเจ็บปวดเลย เรียกได้ว่ามาผ่าตัดเองคนเดียวแล้วก็ขับรถกลับบ้านได้เลย หลังจากผ่าตัดเสร็จพักฟื้น 1 คืนค่ะ ร่างกายของเราเป็นสิ่งมีค่านะคะ เพราะฉะนั้นก่อนตัดสินใจทำอะไรศึกษาหาข้อมูลเบื้องต้น หากยังมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถเข้ามาปรึกษากับทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรงพยาบาลยันฮีได้ค่ะ